อจริงไหมไอ้ที่เยวเยวฝั่งนู้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเชื่อ แต่เขาเยวเยวเพราะไม่ชอบชัยพล มีอะไรถูกหรือไม่ถูกฉันเฮไว้ก่อนนะฉันสนับสนุนเขียนสนับสนุนไว้ก่อนอยู่แล้ว ทำไมผมพูดอย่างนั้น คือถ้าเราไปดูเม้นนี่มันจะเยอะมากเลย แต่ผมก็เพิ่งพูดผมรู้อยู่ว่าพวกเราไม่เชื่อหรอกแต่ผมมาพูดเฉยๆว่า มันปัญญาอ่อนนะวิเคราะห์อย่างนั้น มันอ่อนยังไง ผลชันสูตรก็มีอยู่แล้วไม่มีการฆ่าการทำนั่นทำนี่ให้น้องเสียชีวิต แล้ววันที่11นะจะบอกว่าชัยพลกลับมา จากไปส่งพระ เหรอแล้วมาทำ <laughs> เนี่ย ถ้าพูดเหมือนนายคนนี้พูดมาหลายวันก็มีการล้างในห้องน้ำมีสบู่มีนั่นมีนี่มันพูดมาโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะเลยนะ ก็เรียกว่าอะไรนิยายอะไรนะ นิยายอาชญานิยายนู้นเลยนะ แต่ นิยายแบบนี้ปากมะหมา <laughs> นิยายแบบนี้ จริง <laughs> ถ้าอยู่ใกล้กันนี่มึงโอ้โหไม่รู้ใครเป็นใครนะเพราะว่าแทนที่จะพูดให้มัน เหมือนเหมือนหน่อยนะกับให้มันสอดคล้อง ในความน่าจะเป็นหน่อยมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลยก็แสดงมาฟังก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วไอ้ฟังไอ้เนี่ยทีนี้ ทำตัวนั้นเนี่ยเหมือนกับแผนในการที่จะล้มชัยพล โดยใช้คดีเนี่ย ต่อให้ใช้วิธีใดวิธี ใดก็ตามนะเหมือนถูกต้องหรือถูกต้องก็ตาม แต่แล้วก็มี นี่แหละแบบนี้แหละ <laughs> กระบวนการแบบนี้แหละที่เอาความเกลียดชังนี่ มาลุมแล้วก็ ฉันทำไม่ได้ฉันก็แกล้งนะว่าฉันนี่รู้หมดเลยขั้นตอนเป็นยังไงจากประสบการณ์นะหรือรู้หมดเลยว่าประมาณว่าสำนวนเป็นยังไงเนี่ยประมาณนั้นเลย สิ่งเหล่านี้นี่เหมือนกับจะเอาผลคดีที่เป็นการตัดสิน และผลคดีที่คนมองว่าคนนี้ชั่วคนนี้เลวคนนี้เป็นฆาตกรไอ้พวกเหล่านี้มันจะฝังใจนะครับวิธีทำมันทำให้ฝังใจมันจะได้เกลียดคนเกลียดจะได้เยอะ ถามว่าคนชอบไหม แน่นอนผมไม่ได้พูดเหมือน ไอ้เท่าเหมือนผมนะไอ้ที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้านะมันพูดนะ ไม่ได้พูดเหมือนมันหรอกนะ <laughs> ผมพูดจริงจริงใจจริงใจนี่เองว่าต้องยอมรับว่าเวลาเขาไลฟ์สดเนี่ยวันนี้ผมก็เจอประมาณกี่โมงอะ จำไม่ได้นะในช่วงบ่ายๆมานี่แหละ หรือเที่ยงไม่รู้คนก็พันกว่าอยู่ซึ่งพวกเราไม่เคยมีนะครับยิ่งผมยิ่งอาจารย์พีรชาติอย่างนี้ <laughs> โอ้โหไม่เคยถึงพันหรอกครับ มันก็เหมือนกับคนชอบในการใส่ร้ายแบบนี้หรือด่าทอหรือเหยียบย่ำคนอื่นนี่จะเยอะคือชอบความซาดีเด้อ <laughs> ไม่อยากฟังละไอ้เรื่องมีเหตุผลเพราะอะไรคนมีเหตุผลนี่มันจะมีกรอบของมัน มันพูดจะเกินความที่ ความน่าจะเป็นไปไม่ได้ก็คือถึงกรอบแห่งเหตุผลก็หยุดไง ก็เลยเอาไม่เป็นไรได้น้อยได้มากคนดูน้อยคนดูมากไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันขอให้เราได้พูด วันนี้ก็เลยมาพูดถึงว่า วิธีการทำโดยการเอากฎหมายนี่เอากฎหมายเอาคดีเนี่ยมาจัดการโดยหน่วยงานไหนไม่รู้นะไม่ได้ดูถูกใครด้วยแต่มี <laughs> อะไรเนี่ยโอ้สวัสดีพี่แรวันครับตื่นแล้วนะคะเหรอโอ้ยอันนี้ตื่นไวเนาะสวัสดีนะครับ เขาชอบฟังบักเกิบมโน <laughs> ใช่ครับเขาชอบฟังมันมโนทีนี้มันก็ได้ใจเนาะมโนใส่ไปเรื่อยโอ้โหดังใหญ่เหมือนกับนี่คุณแอนแอนมาแล้วเขาด่าสะใจ FC แต่ฝ่ายเราพูดหน่อมแนมไม่ถึงใจ FC เลยเบื่อค่ะอ๋อใช่ใช่พวกเราก็คือเป็นคนมีมารยาทนะก็เลยพูดไม่เข้มแข็งไม่กูไม่มึงไม่เนี่ยถ้าอยากฟังถึงใจก็ต้องฟังเจ้าปู่นะด่าถึงใจหน่อย ทีนี้ ผมสังเกตดูแล้ว เขา คงจะยอมรับแล้วล่ะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขามโนเอาคือผลบั้นปลายที่ศาลตัดสินเนี่ยคงไม่เป็นเหมือนมันพูดหรอกนะ มันก็เลยหาวิธีละ คือชัยพลนี่ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งโด่งดังอย่างมากเลยได้รับการยอมรับทั่วไปเลยไม่ว่าวงการไหนจะประชิดติดตัวหรือว่าจะแค่ส่ง สายใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ตามมันเยอะมาก ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ซึ่ง คนขี้ฉามันรับไม่ได้นะที่จะให้ มีปรากฏการณ์นี้อยู่นะแล้วดูท่านี่ปรากฏการณ์นี้จะอยู่ยังยืนยงนะเพราะว่าสร้างวังปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความสุขกันไปทั่วหน้า ก็เลยเอาอย่างนี้ เอาจองจำหรือเอาโทษมานี่คงไม่ทันใจแล้วอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะแป้วเลยนะ <laughs> ก็เลยใช้วิธีอ้าว คดีนี้มันมุ่งที่ตัวบุคคล ถ้าทำลายโดยใช้กฎหมายไม่ได้ก็ทำลายโดยการอะไรครับพวกเราที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือ สงสาร รักนะต่อมาอาจจะมีศรัทธาบวกเข้าไปด้วย มันก็เลยใช้วิธีใหม่ ทำลายชื่อเสียงตัวบุคคลดีกว่า ก็จะ ผมไม่อยากใส่ร้ายนะแต่ผมคิดเฉยๆแต่จะคิดเหมือนธนันหรือไม่รู้นะ กระบวนการอยากจะหยุดชัยพลนี่ในจุดนี้ มันน่าจะมีมา ไม่ใช่วันนี้ มันน่าจะมีมาสักระยะหนึ่งแล้ว ชัยพลคืออะไรคนน่าสงสาร สิ่งที่ ให้คนไม่สงสารคืออะไรครับเป็นคนเนรคุณ เห็นไหมเป็นคนเนรคุณนี่ใครครับมันหลายคนแล้วนะครับที่พยายามใส่แบบนี้โอ้โหทั้งคนห่มสีทั้งหลายคน พอจะออกหรือว่าได้ออกโดยถูกถีบออกก็แล้วแต่สิ่งมาก็คือเนรคุณ ถึงวาระหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับโอ้โห เนี่ยถ้าเป็นผมนะอันนี้ยกตัวอย่างผมดีกว่าพอยกตัวอย่างเขาอาจจะผมไม่กลัวซับลดลงนะ <laughs> แต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นโอกาสให้บางคนเนี่ยมาด่าผมได้ เหมือนผมเนาะถ้าเป็นผมเนาะก็จะออกว่าโอ้ย กูดูแลคดีมึง ให้คำแนะนำแทบตายเวลากูเม้นใส่รูปหัวใจไปมึงทำไมไม่อ่านชื่อกูนี่มันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยใครก็เคยเห็นแล้วนะเหตุการณ์แบบนี้ แต่นี่คือยกตัวอย่างนะครับเพราะปกติผมดูชัยพลอยู่แต่ผมไม่เขียนอะไร เราลิ่งส่งเงินนี้ลิ่งส่งไม่เป็นนะเราไม่เขียนอะไรไม่สวัสดีไม่ส่งรูปหัวใจก็ดูอยู่อย่างนั้นแหละว่าเขาพูดอะไร มีเนื้อหายังไงแล้ว มันดูดีไหมเราคือ ดูแบบ เหมือนกับเป็นเทรนเนอร์นะเราก็ดูแบบนั้น แต่ พฤติการแบบนี้มีก็คือโอ้โหกูมีความสำคัญจะตายมึงยังไม่อ่านชื่อกูเลยเนี่ยเริ่มทำให้หลายคนมองแล้วนะอ้าวทำไม ชัยพลไม่เห็นคุณค่าคน พูดง่ายๆผู้ใหญ่ใจดีเลยอะไรทำนองนี้นะ <laughs> อยากเขียน <laughs> ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ ผมเองผมชักเอะใจนะสถานการณ์ทำไมเป็นอย่างนี้ อยู่มาอยู่ไปอยู่มาเริ่มละ วิธีทำลายชัยพลมันมีหลายวิธี นอกจากจะทำให้ตัวชัยพลเนี่ยลดทอนความ หน้าต่างๆลงก็คือน่ารักน่าศรัทธาน่าเอ็นดูน่าอะไรลงเนี่ย หนึ่งวิธีสองก็คือ พยายามแยกคนออกให้ชัยพลมีกำลังน้อยที่สุด เพราะว่าอะไรกำลังคนเนี่ยแม้มองดูไม่มีคุณค่าแต่ความจริงมีคุณค่านะเพราะอะไรพวกเราเป็นยูทูบเบอร์ชัยพลก็เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม เอาสมมุติว่ายังไม่แยกผมออกยังไม่แยกหลายคนออกยังไม่แยกหลายหลายคนเลยกลุ่มเหล่านี้ก็เข้าไปดูมันทำให้ยอดชัยพลนี่เยอะ เห็นไหมมันเป็นผลโดยตรงนะทีนี้พอจะแยกพวกเหล่านี้ออกก็ใช้วิธีใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นทีใส่ร้ายป้ายสีคนนี้ที พอทะเลาะกันวุ่นวายด่ากันไปด่ากันมา ประชาชนคนปวดหัวไหวก็โอ้กูไม่ดูแล้วกูปวดหัวกูไปดูหมอลำดีกว่า <laughs> ก็ทำให้ทุกคนไม่มียอดคำว่ามียอดบางคนเนี่ยอาจจะนานไม่นานไปเนี่ยอาจจะเสียเส้น แล้วก็หมายกับถึงกับถึงทิ้งตัวเองออกไปเลยก็มี มันก็จะทำให้กำลังของชัยพลลดลง จะสังเกตว่า บางคนเนี่ยมองว่าโอ้แยกคนนี้ไปก็ดีแล้วเขาจะไม่ได้ดูคนนี้คนที่ดูคนนี้จะได้มาดูที่ชัยพลเลยมันไม่ใช่หรอกเพราะคนดูคนนี้นี่ ปกติเขาก็ไม่ได้ไลฟ์วันเดียวกันเวลาเดียวกันเขาก็ดูได้ทั้งสองคนแต่พอคนหนึ่งออกไป มันก็จะทำให้ FC บางคนที่ติดตัวสัก 10% นะ มันก็ทำให้โกรธไปด้วยโกรธชัยพลไปด้วยไม่อะไร ไม่ดูแลไม่เห็นคุณค่าไม่นั่นไม่นี่นี่คือกระบวนการที่จะทำให้ตัวชัยพลนี่เสื่อมถอยลง ในด้านที่ผมพูดมานะก็คือเรื่องที่พวกเรา สุมไปตรงนี้ก็คือรัก สงสาร ศรัทธา ที่สุมลงไปนี่มันก็จะทำให้ พวกเหล่านี้ละลายเหมือนกับกองดินเตี้ย